ทีนี้ก็จะต้มค่ะ ต้มเพื่อเอาความขมมันออก สวัสดีค่ะ อยู่กับล้านนาพาทัวร์นะคะ วันนี้จะพาเข้าป่าค่ะ มาหาเห็ดกับชาวบ้านค่ะ เห็ดผึ้งขมหรือเห็ดยูคาค่ะ มีถึงป่าแล้วค่ะ นี่ค่ะ หาหาหาค่ะ นี่เจอแล้วนี่ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่เราก็จะเก็บแบบนี้นะคะเนี่ย นี่ค่ะ อันนี้ อุ๊ย นี่ อันนี้อีกดอกนึง นี่ค่ะ นี่ อ๋อ นี่ไม่ใช่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดพิษ นี่ค่ะ เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ค่ะ เห็ด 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 อุ๊ย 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 มีอีกไหม นี่ค่ะ เห็ด เห็ด ว้าว ค่ะ อย่างสวย เห็ดผึ้งขม ค่ะ โอ้ย แล้วแล้วเราก็มาเจอ เจอ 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 เจอเห็ดค่ะ เห็ด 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 โอ้ย แต่ละแต่ละ เยอะมาก เยอะมาก นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่เป็นจุ่ม เป็นจุ่ม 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 ว้าย นี่ พาด ว้าย นี่ จุ่มเดียว จุ่มเดียว นี่ ว้าย นี่ ว้าย จุ่มเดียวค่ะ เยอะมาก เอา เจอแล้ว ยังเยอะ ยังเยอะ นี่ นี่ก็มีจุ่มหนึ่ง นี่ก็มี นี่อีกดอกนึง ยังสวยเลย เก็บ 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 โอ้ ป๊าดฝีมือ
ไปหามาตรงไหน
วนอยู่แถวนี้แหละเนี่ย ป๊าด ป๊าด เจ้าของ <laughs> เจ้าของ นั่นเจ้านั้นน่ะ เจ้านั้นน่ะ ดูมั่ง
ได้น้อยเดียว
ดูมั่ง ป๊า
นู่นเจ้าดูแทงได้เต็มตะกร้ามันก็คนได้หลาย
ด แต่ละคนโอ้ ย โอ้ย
แม่รอเอาหมดก่อนเลยเนี่ย
โอ้โห ได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ
มันไม่ค่อย้มีมาข้างบนนี่ไม่ค่อยมี
ยอันนี้ อันนี้ได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วเนี่ย โอ้ย
มาเอาตรงนี้มาเนี่ย
ไหนดูเจ้านั้นดิ เดินหนีแล้วดูหน่อย
ไม่ได้นั่นน่ะ
ดูของเขานั่นนะ
ไหนว่าได้ตะกร้าหนึ่งแล้ว
เอาไปไว้เลย
โอ้โห มีการเอาไปไว้แล้วด้วย โอ้โห
ไหมน้องได้หลายไหมน้อง
โอ
โอ้มันได้เตรียมยาไปแล้วปาดไรบน
้ ตายแล้วแต่ละคน
ฮะ
ดูเจ้านี้ดิ
ร้อยเดียว
ไม่เป็นไร
กูถามมันแล้ว
ป้า
อยาก
ไปทางไหนกันเนาะไปทางไหนกันเนาะ
นะ ได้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 
อยากเดียวผู้ชวนเขากลับตั้งนานแล้วเขาไม่กลับ
โอ กำลังมันดิแสดงว่าเจ้านี้เอาไปไว้แล้ว ใช่ไหมเอาไปไว้ยัง
ไปไปยัง
ไหนดูก่อน ดูพิสูจน์ก่อน
ได้อยู่แต่ได้หน่อย เท่าเก่าแล้วแหละ
ครับกะ <laughs> มันต้องได้เพิ่มสิ
เห็นของเดินมาแต่เนี่ย
ไม่รู้จะไปทำยังไง
เอาปานให้ป้าดูนี่
แกงหาเห็ด
ทำอะไรโต๊ะกัน
<laughs> เยอะมาก
น้องมันว่ามันบ่ได้ตรงนี้มันชวนฉัน
มันกี่โมงละ
กูไม่เด็ดแล้ว
ไหนแกเอาไปที่เที่เราเนี่ยลูก
แกงหาเห็ด
อืม
เดี๋ยวขอโทษนะคะ
ได้เต็มกระต้าดอกใหญ่เลยแต่
โอ
ได้ พอๆกันได้สามคน
้ อันนี้เต็มแล้วเอาไปเก็บแล้วหนึ่ง
โอ้ยเพิ่งว่าสามโมงกว่าอยู่เลย
อืม
หนึ่งตะกร้า
เยอะอืม
โอ้ยเขาจะมีฉันมาดอกก็ฉีดอันนั้นอยู่
นี่โอ้ย
เขาฉีดปุ๋ยมันอยู่เดี๋ยวกูโทรหาผัวกูก่อน
เขาฉีดปุ๋ย
นี่
ไอ้ผัวมาหลับไอ้ผัวแกมาหลับนี่
ต้องดูต้องดูโทษนะคะ
เออเอาโอเค เดี๋ยวค่อยดูก่อนว่าเขาฉีดยาไหมเขาฉีดยาปุ๋ยมัน
นี่นะคะ เยอะมาก
ยากันอยู่
มันกี่โมงแล้วดูเวลาดิ
สามโมงกว่าอยู่เลย
เดี๋ยวหนูจะไปมีแต่บ่ายสองเราจะกำมันจะห้นูนะ
โอ
อืม ก็แบบนั้น
หามอยู่นี่แหละเดี๋ยวที่พาคุดเงาค่ะ
นะ
มึงมีธุระมึงก็ไปตัวกูไม่หลงแล้วกูจำทางออกได้แล้ว
ไปทางไหนทางออกไปทางไหน
นี่แหละเดินไปนี่แหละเนี่ย
ไปทางนี้เดินไปนี่
ฮะทางนี้เหรอ
เดิน
จ้ะตรง
ไม่ได้ออกนี่เหรอ
เออใกล้ๆนี่มาเองก็ลงมาแถว
นี่แหละไปนี่แหละตรงไปนี่แหละ
เอา
แถวนี่
ตรงไปนี่ก็มี
ไป
เจริญพรแล้ว
ทางอยู่นั่น เราไม่ได้ไปไหนเนาะ
เดินตามแนว
โอ้ได้
มารับ
เดินตรงไปเลย
แต่เรายังไม่ออก
ปลานี่ไม่ค่อยมีดอกปลาล่างนี่
มารับ
แกงหาเห็ด
บ่ไม่อะ
เอาพี่อัพเออพี่อัพมารับดิ
มอไซค์มาเกาะหล่อไปไหนนี่
เนี่ยตั้งสี่ห้าคน
มีตะลอยโล่ทั้งนั้น
เออพี่เก็บได้ยัง
แกแกคิดให้แล้วก็
โอ้ ย
ไปสายไฟมากันได้ดอกที่วันไปไหน
ไง
เยอะมากเนาะ
สามโมง
สายแล้วกูอยากกลับเลย
โอ้ยเนาะ
จับทำไมล่ะมึงอยากมายังอยากมา
โอ้ไปแบบพัก
ใครอยากมาเออมารับก่อนก็ได้สามโมงกว่าอยู่เลยยังค่อยไปฉีด
แดดออกแล้วมันเห็นแล้วเนาะ กลับแล้วก็จะไปซักผ้าแล้วก็ยะงานหลาย ฉีดริมน้ำยังไม่แล้วเลยเลี้ยถุงเลย
ถ้าเราถ้าเราได้เยอะขนาดนี้เราคงดีใจนะ
งานหลายหลายเวลาอยากมาก็อยากมาแหละเราอยากมาเห็นมาดูเนาะ
มึงมาทำไมล่ะ เรียกมาล่ะ
แกงหาเห็ด
เดี๋ยวข่อยมาพี่ยางจะห้าโมงข่อยมา
เคยไปที่คน
มันอยากกลับให้มันกลับไปโรดที่บนน่ะ
บุญค่ะ
เสียเยอะๆบอกเออเออเอาแค่นี้เลยก่อน
งานหลายหลายก็ว่าก็อยาก อยากมาดูอยากมาเห็น
ไปทางไหนมาเยอะ ฮะ
แต่ทั้งนู้น
เออกับบ้านนี้เยอะไอ้บ้านนี้ทงนี่เด้
ทางนี้ไม่ค่อยมีดอกลงไปทางนู้นยังมี
ต้องต้องซื้อ
อืม
ต้องก็ซื้อแตงน่ะ
ที่ไปทาง
อืมไปเถอะ
ทางเข้าเลย
ลงไปทางนี้ทางนี้ไม่มีดอกนี่
เออยังยังไม่ถึงต้อง
นั่น
หาว่ะ
ซื้อแตงโมนะ
ลงไปป่าล่าง
มีอีกเหรอมี
ไปปลาหลางกูไม่ได้
มีบ้านหลังแรก
ปลาอีกเหรอ
กูมาปลานี่มีตัวดอกใหญ่
เลยอ่ะเข้ามาน่ะของแกง
นั่นแหละไป
ๆนี่
อ่ะ
เออไป
เมื่อกี้ไปตรงโน้นน่ะ
ทางไหน
นี่แหละ
ไม่ได้สักดอกเลย
กินดอกกินข้าวต้มแล้วเหรอ
ไปทางโน้นน่ะไป ป่าทางโน้นไม่มีเลย
มึงห่อข้าวต้มนี่เพื่อน
เดี๋ยวก็โทรหา
ย่าย่ามันขมิ้น
เขาห่อขายนี่
ผัวฉันนี่ไม่ยากหรอก
จ้า
อ้าวมึงคือมาซื้อมาเมื่อจัง
เอา มาซื้อมา
ไปดูป่าพัก
นี่แม่นจะเดินขายเมื่อหรือเปล่า
ไป
เดี๋ยวทวนนี่
ไปดูป่าพัก
เดี๋ยวทวนไปห่อขาย
มาเจ้าบาททำไมนี้
สามอันยี่
อันที่
มาดูเนาะแต่สาวเนาะ
ไปไปไปตรงนู้นไป ไม่รู้มีแล้ว
นี่แหละก็
ทางไหนนะ
เออไป
เดินไป
นั่นแหละไปตรงนั้นยังมีมานี่ไม่มีหรอก
ไปทางเองได้นั่นแหละแล้วก็ลงไปช่องเองหา
แต่หมอน่ะมาเจียงกูพูดป้าเดินน่ะ
ไป
ที่
เรา
ทางขนาดกูหล่น
ไปได้
ก็ไปไปอย่างเขาไปมั่ง
กับตามีกระดอก
อืม บอกว่าตำๆ
มาทางนี้มันมันไม่ค่อยมีไง
ทั้งนี้มันมีดอกมีดอก
ลง
นี่
ไปไปทางโน้นเมื่อกี้ไม่มี
ไปข้างล่าง
ดอกงามๆดอกหน่อยดอกเล็กๆเนาะ
เลยที่ข้ามมีถนนขวางใช่ไหมแล้วก็ไปไม่มีเลยไม่ได้สักดอก
ของฉันนี่ที่หาบอกคุย
ที่เขาตัดใหม่ๆใช่ไหม
แม่นอยู่
เออนั่นแหละ
แม่ได้เฮ้ย
ตรงนี้จะหาแบบมันต้นมันเล็ก
โน
อืมฉันสาว
อยู่
อืม แล้วคนที่มาด้วยไปไหนหมดเราไม่รู้เนี่ย
กันนี่กันอันนั้นไหนหลายกันนี่หนู
ที่มาด้วยกัน
แต่เสียงใครไม่รู้คุย
กันกันนี่กันเหมือนกันหลายกัน
ไม่
กันอยู่นี่
ถนนมันออกทางนี้ใช่ไหมหรือไปหรือ
นี่นี่นี่
ทางนี้ก็ได้ทางนู้นก็ได้
แต่ตรงออกนี่ก็ได้ใช่ไหม
ได้
เหมือนจะมาทางเนี้ยเมื่อกี้
เขาจะกัน
เอาตกลงจะไปทางไหน
บ้านระเบิดน่ะคนนี้ไม่ได้แจ้งก่อน คนกลับบ้านพูดตา
พากันกินอันนี้ของใครนี่
ตกลง ของข่อย
อืมได้จะดอกยังไง
<laughs> ได้แค่นี้ดีใจแล้ว
ไปทางไหนลงไปทางเก่า
นี่แหละลงไปทาง
พักกำลังงอก
นี่แหละไปทางยิงนะไป
ไปนี่กับป่ามันเขานี่น่ะ
เออไปไป
เนี่ย
ไหนป่ามัน
ไปกินข้าวไก่นงตอนมุดละไม่ลงดอกว่ะ
ข้างหลังนี่เหรอ
ตอนเปิดนี่
ข้างหลังนี่เป็นป่ามันเหรอ
มันไม่เป็นมันไม่เป็นตาหลงหรอก
เป็นตะหลงดอก
ไม่ลงดอกนี่กับป่ามันไปนี่กับสุดทางนี่กับทางเดินตามเขียวนี่กับป้าจะทาง
ไป ตรงไหนก็ไปเถอะ ไป อืม
ไม่ข้างหลังข้างหลังนี่ใช่ใช่ถนนไหม
เออรถน้ำทางฟ้าไม่ต้องเดี๋ยวค่อยมารับอย่างนี้โทรบอกอีก
ตรงนี้ถนนไหม
ใช่
นี่
บอนี่นี่
ใช่ถนนนั่นแหละไปทางนี้ก็ถนน
มีถนนยางนี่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 ถนนไอ้
ไม่ที่เอารถมาจอดไง
อันนี้ถนนเข้ามา
นี่นะนี่นี่ไปนี่นี่ถนน
ไปนี่ถนนเข้ามาไล่ตรงนั้นถนนไปนู่น
เออเออน่ะถนนพ่อเอารถจอดไว้ถนนที่มาจากโน้นน่ะ
เออ เออ
ตรงเนี้ยนะ
มันไม่หลงหรอกป่าอยู่ใกล้
วันนั้นใช่ปะ
เนาะ ไปทางไหนก็ได้เนาะ
อาว่า เอิญตะไปเยอะ ไปเอิญตะไปเยอะ
ไป
มันไม่หลงหรอก
เอากันได้ หลายตัวนี้จะไปได้ตรงไหนนี่
ไปตรงไหนก็ไป
มีแค่เนี้ย
ไปนี้ไปนี้ฉันก็ได้เฮ็ดบ่ล่ะ
ถ้าถ้าแกอยากกลับบ้านแกก็ขึ้นไปนี่แหละตรงเป๊ะนี่
ไม่รถจอดอยู่ถนน
อ๋อถนนนี่นี่
นั่นแหละเดิน
ถนนที่มาจากโน่นอ่ะ
นี่ตะวันออกนี่มองตะวันออกรู้
อยู่ในหมู่บ้านเขาเนี่ย
จ้ะ
เลยไม่หลงหรอก
ได้หลายไหม
นิดเดียว
เพราะตรงนี้เดี๋ยวทางออกบ้าน
นิดเดียวนี่เดี๋ยวก็เลย
เดี๋ยวก็ได้
จะหาไม่เจอหาไม่เป็นกัน
บ้าน อ๋อ เอาจะค่อยพอเจ้าจะจะได้ ต่ำๆเนี่ยเจ้าได้หลายตัวนี้
เอาไปทางไหนต่อลงไปใช่ไหม
ใคร
อ๋อข้างโน้นมีป่าอีกใช่ไหม โอเคไปลุย
มันอยู่ข้างนอกก็มี
ในกอยาเอ้ยใน
ก็ยา
จะไหลโต
อยู่เดินเดินก็มี
ก็ยังว่า
สุดยอดโอ้ยในสุดเราก็เจอ แม่ลูก พี่น้อง ว้าว <laughs> สุดยอด กลับมาแล้วค่ะ และนี่คือ เห็ดที่เราหามาได้ ชู เยอะมาก ดอกเป็นจุ่มๆเลย ทีนี้เราก็จะมาต้มค่ะต้ม เยอะเยอะมาก คนเยอะมากคนเต็มป่าแต่ก็เห็ดก็เยอะมากเหมือนกัน ก็ได้เยอะค่ะ ถือว่าได้เยอะ
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องล้านนาพาทัวร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ทีนี้ก็จะต้มค่ะ